เกิดเป็นดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับแม่แอฟทักษอรนะครับที่ล่าสุดเนี่ยรับบทละครสั้นนะครับเหมือนจะมีชาวเน็ตเนี่ยรับไม่ได้กับบทนะครับโดยบทละครสั้นนี้เป็นการกำกับของพ่อหนุ่มนนกุลนะครับซึ่งเป็นการพลิกบทบาทของแม่แอฟแบบที่สุดที่สุดและเป็น character ที่เราไม่ค่อยได้เห็นแม่แอฟทำจริงๆนะครับทั้งแรงทั้งดุดันทั้งมีคำหยาบคายมาหมดเลยครับงานนี้เนี่ย FC แม่แอฟเนี่ยบอกเลยรับไม่ได้ครับซึ่งต่อมานะครับด้านมดดำเนี่ยก็ออกมาพูดในประเด็นดังกล่าวนะครับในรายการข่าวใส่ไข่ว่าในชีวิตจริงเนี่ยนางพูดหยาบไม่เป็นคือการแสดงล้วนๆอย่างนุ่นวรนุชเนี่ยที่ไปแสดงทองเนื้อเก้าก็ดังไปทั้งประเทศเหมือนแอปมานั่งพับพาเล่นพีเรียดคนมันก็เบื่อพอมาวันหนึ่งเนี่ยมาพลิก character เนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นนักแสดงจริงๆมันไม่ใช่ชีวิตจริงด้านแองจี้เนี่ยก็ได้เผยต่อว่าแอปเขาอยาก support นนกุลเนื่องจากฝ่ายชายเนี่ยจบการกำกับการแสดงมาอยากมีผลงานหนังสั้นสร้าง port หรือโปรไฟล์ด้านมดดำเนี่ยก็ยัง confirm อยู่ว่าตัวจริงของแม่แอฟตอนนี้ก็ยังเป็นคนน่ารักเรียบร้อยแน่นอนส่วนในเรื่องเนี่ยที่มีบทบาทความรุนแรงเนี่ยหรือพูดหยาบๆเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การแสดงเพราะมันคืออาชีพของเขาจ้าอย่าดราม่ากันเนอะก็เรียกได้ว่าคลิปบทบาทของแอปตอนนี้นะครับแชร์กันในแอปต่อๆกันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะคนที่ชอบไปตัดช่วงสั้นๆเนี่ยที่แอปด่าหยาบเนี่ยโอ้โห คนเขาอึ้งกันเป็นแถวเลยนะครับแต่เอาจริงๆนะครับแอฟทักษอรเนี่ยตัวจริงๆเนี่ยนิสัยจริงๆเนี่ยก็เป็นคนเรียบร้อยน่ารักเหมือนเดิมนะครับพี่เขาไม่ได้พูดหยาบคายแบบนั้นหรอกครับแต่เพียงเพราะว่า ด้วยการกำกับเนี่ยอยากให้ปังเนี่ยมันก็ต้องจับพี่เขามาพลิก character นิดนึงคราวนี้มันก็อาจจะแรงแบบว่า ไม่ชินสายตาคนดูแค่นั้นเองการแสดงก็คือการแสดงจ้าอย่ามาดราม่ากันเนาะมาต่อกันที่1ข่าวนะครับมาตามติดกระแสดาราเลิกกันนะครับและวันนี้เนี่ยไปโยงถึงคู่รักยูทูบเบอร์นะครับน้องเอวากับเนทmymatenateเนี่ยหลังจากที่ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยเห็นทั้งคู่ทำคอนเทนต์ด้วยกันและเสิร์ฟความหวานด้วยกันนะครับด้วยเหตุนี้นะครับชาวเน็ตถึงกับเอ๊ะหรือว่าเป็นคู่นี้ล่าสุดนะครับทำเอาโลกโซเชียลแตกตื่นนะครับเมื่อทางด้านเพจเจ๊มอย108นะครับได้ออกมาโพสต์ภาพยูทูบเบอร์นะครับน้องเอวาและเนทmymatenateนะครับพร้อมกับแคปชั่นว่ามีคนมาทักกูให้กูไปสืบทีว่าคู่นี้ยังไงห่างกันเพราะงานหรือว่าเพราะอะไรให้เขาสะดวกออกมาพูดเองแล้วกันช่วงนี้เนี่ยมีคู่รักดาราให้กูใส่ใจเยอะซึ่งทั้งคู่นะครับจะเลิกกันจริงหรือไม่เนี่ยก็ต้องรอให้เขาออกมาพูดเองนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยยังไร้ความเคลื่อนไหวอยู่เลยครับสำหรับคู่นี้นะครับแอดเพิ่งเห็นข่าวจริงๆนะแล้วก็จริงๆเป็นคู่ที่แอดไม่ได้คิดถึงเลยเพราะถ้าเกิดข่าวที่แอดเห็นล่าสุดที่เขาสองคนไปร่วมกอดให้กำลังใจเด็ก10 ขวบอันนั้นคือล่าสุดของแอดนะที่เขาเห็นไปคู่กันพอหลังจากนั้นเนี่ยแอดก็ไม่ค่อยเห็นงานอะไรแล้วนะครับเอาเป็นว่าเราก็ต้องมาติดตามนะครับว่าเอ๊ะจะใช่คู่นี้หรือเปล่าที่มีรักสะดุดแต่ยังไง FC ทั้ง2คนเนี่ยก็อย่าลืมเชียร์ด้วยนะครับภาวนานะขอให้มันเป็นแค่ข่าวลือข่าวอักษรย่อโยงมาแล้วก็ผ่านไปเฉยๆก็พอ อย่าให้เขาสะดุดกันเลย คู่นี้เขาน่ารักเนอะชอบดูคอนเทนต์